แนะนำการเดินทางจากกรุงเทพหมอชิตไปลพบุรี โดยรถมินิบัส ให้บริการโดย วัชรินทร์ทัวร์ ขาไป กรุงเทพหมอชิตไปลพบุรี จุดขึ้นรถอยู่ที่ สถานีเดินรถโดยสารขนาดเล็ก จตุจักร คิวรถตู้หมอชิต2 ให้บริการตั้งแต่เวลา 5:30 น.รอบถัดไปคือ 6:20 น. 7 นาฬิกา และรอบสุดท้ายออกจากกรุงเทพเวลา 20 นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ แล้วไปต่อกันที่ขากลับค่ะ ขากลับลพบุรี ไปกรุงเทพหมอชิต จุดขึ้นรถอยู่ที่ วัชรินทร์ทัวร์ สำนักงานใหญ่ลพบุรี ให้บริการตั้งแต่เวลา 4:30 น.รอบถัดไปคือ 5:30 น. 6:10 น.และรอบสุดท้ายออกจากลพบุรีเวลา 19 นาฬิกา ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากตารางที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ GoGo Town เว็บไซต์รวบรวมการเดินทางสำหรับคุณ